มีรายงานข่าวบอกว่าเลวานดอฟสกี้พร้อมลดเงินตัวเองแล้วก็บทบาทเพื่ออยู่บาร์ซ่าต่ออีกปีนะครับ รายงานจากเดียริโอสปอร์ตครับรายงานเมื่อคืนบอกว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยินยอมจะลดค่าจ้างแล้วก็มีบทบาทน้อยลงจากเดิมเพื่ออยู่กับบาร์ซ่าต่อไปในฤดูกาลหน้า รายงานบอกว่าเลวานเนี่ยยอมเสียสละทุกอย่างเพื่ออยู่กับบาร์ซ่าต่อไปในฤดูกาลหน้าทั้งการลดค่าจ้างแล้วก็ลดบทบาทภายในทีม อนาคตของเลวานดอฟสกี้ยังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาในขณะที่สัญญาของเขากำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ และด้วยความจริงที่ว่าเขาจะอายุ สามสิบแปด ปีในซีซั่นหน้ากับค่าเหนื่อยที่สูงของเขาทำให้หลายคนคาดการณ์ว่า บาร์ซ่าจะไม่ขยายสัญญากับเลวานและจะปล่อยให้เขาย้ายทีมแบบอิสระนะครับ แต่รายงานก็บอกว่าเลวานครับได้แจ้งกับบาร์ซ่าผ่านทางปินี่ซาวีเอเย่นของเขาว่าเขายินดีที่จะอยู่ต่ออีกหนึ่งปีภายใต้เงื่อนไขทางเศรษฐกิจแล้วก็กีฬาที่แตกต่างออกไปนั่นหมายความว่ากองหน้าชาวโปแลนด์รายนี้พร้อมจะลดค่าจ้างแล้วก็รับบทบาทเป็นพระรองหากจำเป็นเพื่ออยู่ต่อต่อไปกับบาร์ซ่าแต่ถึงตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆเกิดขึ้นและน่าจะมีการหารือกันในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะสถานการณ์ของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับเห็นยิง ลูกจุดโทษ ที่ยิงให้กับบาร์ซ่าวันนั้นนะผิดหวังเลยที่เจอแอตมาดริดนะครับ ยิงไปไหนไม่รู้นะครับ <laughs> น่าจะปล่อยให้หมดสัญญาหรือเปล่าบาร์เซโลนาก็ต้องรอติดตามนะ นะว่าจะเจรจาลุล่วงหรือเปล่าตอนนี้อายุอานามก็จะสามสิบแปดปีแล้วนะก็ถึงในช่วงบั้นปลายชีวิตการค้าแข้งแล้วนะครับ อีกไม่กี่ปีก็นึกถึงช่วงเวลาของการแขวนสตั๊ดแต่ก็ต้องรอดูสภาพความฟิตของเขาเองสำหรับเลวานดอฟสกี้